จะเรียกว่าวัดสนามในแห่งนี้กับหลวงพ่อเทียนทำให้วิธีการเจริญสติดังกล่าวเป็นที่แพร่หลายรู้จักกันมากขึ้นก็เห็นจะไม่ผิดนัก เพราะตั้งแต่หลวงพ่อเทียนเดินทางเข้ามาเสริมเติมแต่งพื้นดินที่รกร้างและชุกชุมไปด้วยงู ให้เป็นวัดที่สะอาด สงบ และร่มเย็นอย่างที่เห็นอยู่ ผู้คนละแวกนี้ก็เริ่มสนใจในความพยายามของหลวงพ่อ และศรัทธาในกิริยาที่เต็มไปด้วยความเมตตาของหลวงพ่อ หลวงพ่อเทียนจึงมีโอกาสที่จะเผยแพร่ธรรมะได้ง่ายขึ้น และขยายวงกว้างขึ้นตามลำดับ โอกาสที่หลวงพ่อจะเผยแพร่ธรรมะและวิธีการปฏิบัติในแบบการรู้สึกตัวอย่างที่เห็นนี้ ในสมัยที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ก็ได้มีโอกาสที่จะเผยแพร่ให้กับลูกศิษย์ผู้เลื่อมใสศรัทธาเป็นจำนวนมาก แม้กระทั่งในต่างประเทศ อาทิเช่น สิงคโปร์ มาเลเซีย ก็มีอยู่บ่อยครั้ง และด้วยความที่ท่านมีเมตตาธรรมอยู่ทุกลมหายใจ ท่านจึงขัดไม่ได้เมื่อมีลูกศิษย์ลูกหาได้มาอาราธนาให้ท่านไปอบรมธรรมะ สอนการฝึกสติให้แก่บรรดาศิษย์ในต่างจังหวัด แล้วก็ขอให้ท่านเปิดสถานที่แห่งนั้นให้เป็นวัดสาขา โดยมีท่านเป็นหลักยึดในแนวทางของการปฏิบัติ และสำนักปฏิบัติทับมิ่งขวัญ เกาะพุทธธรรม วัดสันติวนาราม วัดโพนชัย ซึ่งอยู่ในจังหวัดเลย ข้ามฝั่งไปประเทศลาว และอีกหลายแห่ง ก็ได้เกิดขึ้นภายในระยะเวลาเกือบสิบปี ที่ท่านครองผ้ากาสาวพัสตร์ ทุกแห่งดำเนินตามแนวทางการปฏิบัติธรรมอย่างง่ายๆ และสงบตามแบบของหลวงพ่อเทียนทุกประการ แม้ว่าวันนี้จะเหลือเพียงคำสั่งสอนของท่านก็ตาม
ไปถึงอเมริกา ทางไต้หวันทาง สิงคโปร์ สมัยหลวงพ่อยังมีชีวิตอยู่ท่านก็ไปสิงคโปร์ก็รู้สึกมีคนสนใจ แต่ภาคหลังนี้มาเดี๋ยวนี้ก็รู้สึกว่า พวกทางอเมริกาพวกทางไต้หวันพวกทางที่เขาอยู่ต่างๆประเทศคนไทยเราก็ ก็ก็ก็สนใจ
ในอดีตวัดสนามในเป็นวัดเก่ารกร้างแวดล้อมไปด้วยสวนผลไม้และดงต้นหวาย หลวงพ่อเทียนต้องเริ่มต้นหักล้างถางพงให้อยู่ในสภาพที่เรียบร้อยอย่างที่เห็นด้วยตัวของหลวงพ่อกับพระลูกวัดเพียงไม่กี่รูป สภาพเมื่อ ยี่สิบ ปีที่เริ่มต้นจนถึงวันนี้ก็ยังคงรักษาให้อยู่ในสภาพเดิมที่หลวงพ่อท่านมีชีวิตอยู่ไม่มีเปลี่ยนแปลง
วัดสนามในก็มี มีป่ามีต้นไม้มีกุฏิมีศาลามีอะไรพออยู่ได้อาศัยได้บริเวณพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นป่าเป็นต้นไม้เป็นธรรมชาติเพราะว่าเราจะรักษาธรรมชาติรักษาบรรยากาศให้มัน มีอยู่ให้มันอยู่ได้ ให้มันร่มรื่นให้มันอันนี้ มีกุฏิมีที่พักของฝ่ายอุบาสิกาของฝ่ายผู้หญิงพวกชีแล้วก็มีที่พักของฝ่ายพระอุบาสกผู้ชายที่จะมาค้างที่จะมาพักที่จะมาอยู่ฝึกอยู่ปฏิบัติ มีสถานที่พอ พออยู่ได้พออาศัยได้พอเป็นสถานที่ปฏิบัติได้ได้มี
หลวงพ่อเทียนจิตตสุโภหรือนายพันอินทผิวเป็นคนจังหวัดเลยโดยกำเนิด ชีวิตในวัยเด็กของท่านก็คล้ายกับเด็กในยุคนั้นทุกคน คือเติบโตขึ้นพร้อมกับการทำงานหนัก ตามลักษณะของครอบครัวเกษตรกรรม สมัยท่านเป็นฆราวาสเรียกได้ว่าไม่ลำบากนักเพราะช่วงหนึ่งของชีวิตหลังจากที่ท่านสมรสกับนางหอมอินทผิวท่านมีอาชีพเป็นพ่อค้าซึ่งสมัยนั้นถือว่าเป็นกลุ่มคนที่มีฐานะดี ท่านดำเนินชีวิตแบบฆราวาสไปพร้อมๆกับการศึกษาธรรมะจากสถานที่ต่างๆที่ท่านต้องเดินทางไปทำการค้า ที่วัดป่าแห่งหนึ่ง ณ อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย ที่นั่นทำให้ชีวิตการศึกษาธรรมะของนายพันอินทผิว ฆราวาสผู้รักในบวรพุทธศาสนาเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง อันเนื่องมาจากวิธีการปฏิบัติธรรมที่ต่างจากเคยสัมผัสมา ซึ่งมีหลักการที่ทำให้เข้าใจง่าย และเมื่อทดลองปฏิบัติจริง ก็ยิ่งรู้ถึงความมีสติในทุกอิริยาบถความเคลื่อนไหว จากวันนั้นไม่ถึงสามปี นายพันอินทผิวได้สละเพศฆราวาสเดินทางเข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์อันเป็นหนทางที่สามารถจะเผยแพร่ธรรมะที่ตนศึกษาและรู้จริงจากการปฏิบัติได้ดีกว่าอยู่ในเพศของฆราวาส
ท่านเป็น อะไรพ่อค้าขายของ สมัยที่เป็นฆราวาสเป็นอะไรท่านขายของเป็นพ่อค้าขายของลงเรือตามแม่น้ำโขง เลยเวียงจันทน์เลยหนองคาย
แล้วท่านก็แต่งงานใช่ไหมครับมีครอบครัว
เออท่านก็แต่งงานมีครอบครัวมีลูก มีลูกสามคน
ครับ
คนโตชื่อเนียม คนที่สอง ชื่อเทียนคนที่สาม ชื่อเตรียม พอดีคนโตเสีย ก็เลยเลยเลยเหลือสองคน
แนวทางการสอนที่เรียกว่าการเจริญสติแบบหลวงพ่อเทียนนั้น หลวงพ่อมักจะย้ำและยืนยันว่าได้ผลจริงหากปฏิบัติอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ ซึ่งจะนำไปสู่จุดหมายเดียวกับวิธีอื่นๆ หลวงพ่อเคยกล่าวให้ศิษย์ฟังบ่อยๆอีกว่าวิธีการนี้ไม่มีบัญญัติไว้ในพระไตรปิฎก เพราะไม่มีการบันทึกเอาไว้ แต่ก็เป็นวิธีหนึ่งที่ท่านรู้และนำมาสอน คนที่ปฏิบัติเท่านั้นจึงจะรู้จริง รู้ด้วยตนเอง โดยไม่ต้องมีคนบอก คนสอน ตามหลักของกาลามสูตร ที่ว่าอย่าเชื่อตามอาการสิบประการ จนกว่าจะได้ปฏิบัติจนรู้จริงเท่านั้น
ไม่ใช่ฟังแล้วเชื่อทันทีก็ไม่ได้ ฟังแล้วปฏิเสธก็ไม่ได้ พระพุทธเจ้าท่านสอนเอาไว้ มีในหนังสือกาลามสูตรบอกว่า อย่าเชื่อถือโดยเขาพูดตามกันมาเนี่ยอย่าเชื่อถือโดยเขาเล่าลือตามกันมา อย่าเชื่อถือโดยเห็นเขาทำตามกันมา อย่าเชื่อถือโดยเห็นว่ามันมีอยู่ในตำราท่านว่าอย่างนั้นในคัมภีร์สิบข้อ แต่เราทุกวันนี้สอนกันแล้วก็เชื่อกันทันที เพราะไม่รู้ ดังนั้นศาสนาจึงแปลว่าคำสั่งสอนของท่านผู้รู้ใครรู้เรื่องอันใดก็นำมาสอน ให้ทุกคนละชั่วทำดีแต่สอนให้เกิดปัญญานี่ยาก แต่พระพุทธเจ้าท่านสอน นี้เป็นหลัก แรกที่สุด ที่ท่านสอนธรรมที่มีค่ามากมีคุณมากเรียกว่าธรรมที่มีอุปการะมากสองอย่าง หนึ่งสติความระลึกได้สองสัมปชัญญะความรู้ตัว อันเนี้ยหนึ่งสติความระลึกพลิกมือขึ้นก็ให้รู้สึกตัวเนี่ย ยกมือขึ้นอย่างนี้ก็ให้รู้สึกตัวมันหยุดก็ให้รู้ เอามือมาที่สะดือมันไหวมานี่ก็ให้รู้รู้สึกตัว